โอ้ มาลุ้นนำกันว่าสิได้ส่ำใด ลักษณะเพิ่นอยู่ สิอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อ ที่ด่างนี่จะแม่นได้หลายพี่น้องพุ้นน่ะ หมานหมานหมานเด้อ สดๆของยายพุ้นน่ะ โอ้ ได้หลายคักมื้อนี้ ก็สวัสดีเอฟซีสุขุสุคนเด้อ วันนี้ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายพี่น้อง มาพ้อกันในบรรยากาศตอนเช้าๆ เช้าประมาณ 6 โมงกว่าๆพุ้นละ มื้อนี้ยายสิพามายามตุ้มกุ้งพี่น้อง มายามตุ้มกุ้งก็เป็นสถานที่ของนาเจ้าของพี่น้อง สูบน้ำใส่ข้าว น้ำขอดลง ยายก็เอาตุ้มกุ้งมาใส่ก็พอได้กินพี่น้อง มื้อละโล 2 โลนั่นแหละ พ้อกันในบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง อากาศเย็นๆ หลังแรกพี่น้อง หลังแรก มาลุ้นนำกันว่าสิได้ส่ำใด โอ้ หลายเติบพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย อย่างหลายเลยเว้ย เพิ่นมีป่า ป่าคล้ายๆ เป็นเครือ คล้ายๆผักแพวพี่น้อง คล้ายๆผักแพว แต่ว่าหั้นใบใหญ่ โอ้ย มื้อนี้หมานคักอีหลีเด้พุ้นน่ะ เต้นสวดสวด ยามได้มาสามหลัง สิเอาขึ้นไปไว้ซะก่อนพี่น้อง ยามมาได้เบิดสุหลังแล้วพี่น้อง ทั้งหมดมี 10 หลัง มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าเทออกสิได้หลายได้หน่อยส่ำใด อันนี้ยังมุ้งพี่น้อง ยังเอาเป็นคือมุ้งบาดนี้ ยายสิยามขึ้นมาเบิดเบิดซะก่อนจังสิมาเทเทื่อเดียว บาดนี้ยายสิพาไปยาม เป็นคือมุ้งครอบเด็กน้อยนี่ล่ะพี่น้อง ใส่ไว้เลาะป่า มาลุ้นมาตามเบิ่งนำกันละหลังแรกสิได้สิหมานบ่ ตอนเช้าๆ มายามตุ่มกุ้งสักก่อน กลับเมือเฮือนก็สิส่งหลานไปโรงเรียนพี่น้อง ลักษณะเพิ่นอยู่สิอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อ เคยใส่อาจสิฮู้จักพี่น้อง ผู้บ่เคยใส่ก็สิบ่รู้ว่ามันสิอยู่จั่งใด ตุ่มกุ้ง หลังแรกแหกหมานเด้อ หมานหมานหมานเด้อ โอ้ย หมานพี่น้อง หมานหมานหมาน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ได้อย่างหลายเลยพุ้นนะ ได้เป็นถ้วยเด้อจ้ะพี่น้องพุ้นนะ เดี๋ยวยายสิให้เบิ่ง รวบรวมให้เบิ่งพี่น้อง พุ้นนะ กุ้งนะ ได้เป็นถ้วยน้อย ก้อยกินอิ่มผู้หนึ่งพุ้นเด้อนี่ อย่างหลายเลย เดี๋ยวเป็นยามหลังที่สองพี่น้องบาดนี้ ยามมาแล้วพี่น้อง ยามมาทั้งหมด 10 หลังแล้ว โอ้ อย่างหนักเลย โอ้ย แต่ละหลัง แต่ละหลัง สิเบิ่งซะก่อนพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย อย่างหลายเลย เต้นสวด สวด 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 จะเทให้เบิ่งซะก่อน มื้อนี้สิได้หลายได้หน่อยส่ำมื้อวานนี้บ่ มาลุ้น มาลุ้น หลังแรก หลังแรกของตุ่ม ตุ่มลักษณะนี้พี่น้อง ตุ่มกุ้งลักษณะนี้หลังแรกเด้อ โอ้ย ได้หลายเติบอยู่ โอ้ หลายเติบอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ ปนอิ่มพุ้นละแต่ละคน กะถืกอันหลังหลายหลังหน่อย หาหลังๆ กะถืกหน่อยๆ พี่น้อง ใส่ทุกมื้อทุกมื้อ อยู่ในนาเจ้าของ สวด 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 พี่น้อง สวด ต้องเคาะออกเบิดเบิด หลังสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง หลังที่ 10 โอ้ 10 หลังได้ประมาณนี้ล่ะ โอ้ ถือว่าหมาน ถือว่าได้พออยู่พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย แตกสวดสวด จะได้อยู่ประมาณจัก 5 ขีดได้บ่พี่น้อง นี่ ได้อยู่เด้เนาะ เอาตัวนี้คือตาย ตุ้มกุ้ง 10 หลังได้ประมาณเท่านี้ แล้วถ้ามาลุ้นเบิ่งอีก มุ้งพี่น้อง มุ้งจะได้หลายได้หน่อยส่ำใด อันนี้คือมุ้งหลังแรกของยายเด้อพี่น้องพุ้นนะ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกัน มีสองอย่างสองชนิดที่เอามาใส่กุ้ง เทให้เบิ่งซะก่อน ดันให้มันเบิดเบิดก่อน โอ้ พุ้นนะ ปาดพี่น้อง อย่างหลายเลยพุ้นนะ แซ่บแซ่บ ตำใส่บักกอก ก้อยใส่บักกอก หลังแรก หลังแรก หลังที่สองบาดนี้ หลังที่สองก็ได้ประมาณเดียวกันนี่ล่ะ หลังที่สองได้ส่ำกันพี่น้อง หลังใดก็ส่ำกัน สิมีหลังหนึ่งดอก บ่ค่อยได้หลายคือหมู่ มีหลังเดียว ที่ยายยามมานี่ โอ้ คัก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  ตัวหลังที่สามที่สี่สิบ่ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่สิสรุปเองเลย สรุปให้เบิ่งเลยว่าสิได้หลายได้หน่อยส่ำใด ฮอดหลังที่ 10 หมาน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  ยังสนิทปลาบ่เข้าเลย มีแต่กุ้งอย่างเดียว โอ้ย ด่างนี่จะแม่นได้หลายพี่น้องพุ้นนะ ได้หลายคักอีหลีเด้พุ้นนะ หลังนี้พี่น้อง ชุบ โอ้ เทเอา เทเอาเด้ หลังสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง หลังที่ 10 หลังที่ 10 ของยาย ในหลังละถ้วยหน่อยพุ้นละพี่น้อง กุ้งสดๆ ของยายพุ้นนะ โอ้ ได้หลายคักมื้อนี้ ประมาณ 2 โลสิได้อยู่ พี่น้อง มา แซ่บๆ เอาละเด้อพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมา ยามต้มกุ้งพี่น้อง ยามต้มกุ้งหรือว่าพุ้นนะ กุ้งพี่น้อง แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนำแน่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของยาย แต่ละมื้อแต่ละเว็นยายสิพาไปเฮ็ดอีหยังแน่พี่น้อง มาเบิ่งวิถีชีวิตของอีสานบ้านดุงกับยาย ไปหาอยากหากินนำท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง มาเฮ็ดอีหยังแน่ มื้อนี้ก็ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆ จ้า กุ้งเข้าบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ ขั่วไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ตากแดดซะก่อนเด้อ